万物皆无光，只有你的眼明亮。
โทษด้วย
เจ้า ชอบผู้ใดกัน
อุ้ยแม่นางต้องตอบเขาแล้วนะ
อุ๊ยตาย คำถามอะไรจ๊ะ
คำถามอะไรกันเนี่ย
แม่นางแค้เขาอ่ะ
คำถามอะไรกันเนี่ย
ชอบใครชอบใคร
คนที่เจ้าชอบคงไม่ใช่แม่นางคนนี้หรอกนะข้าคงต้องสแกนดูว่านางเป็นเทพจากไหนกันถึงปราบเพื่อนข้าอยู่หมัด
โอ้ยฝีมือเลิศล้ำ
ถามละทีเนี้ย
เลิศล้ำอำไพพงษ์
เอาเจ้ามือเปิดได้แล้ว
สุดยอด
ลงแค่เล็กๆจะมีความหมายอะไรจะเดิมพัน ก็ต้องเดิมพันใหญ่
โอ้โห
ใจถึง
กล้าทุ่ม
ใครกล้ามาเดิมพันกับข้า
เอ๊ะ นี่ ถ้างั้นเจ้าไปเดิมพันกับนางดูสักตาดีมะชนะแล้วก็แบกกลับเรือนไปเลย สหายถ้าขืนเจ้าจะไม่ออกไปอีกเจ้าคงต้องเสียนางให้ไอ้หน้าขาวคนนั้นนะ ดูสิ ยิ้มกรุ้มกริ่มไว้กันด้วย
เอาไงดีเอาไงดี จะกล้าไหมทุ่มเงินไหม
พวกเราไม่เดิมพันเงิน เดิมพันอย่างอื่นเจ้ากล้าไหมฝางเฟิงเป้ย
เอาเลยแม่นางเขามาท้า
เดิม
เดิมพัน
แล้ว
พันกับเขา
กับเขาเดิมพันกับเขาเอาเลยเอาเลย
เอาดิเดิมพันเลยเอาเลยแม่นางรับเลยรับเลย
เอาเลยเอาเลย
มีอะไรไม่กล้าด้วยเหรอ
เดิมพันสูงต่ำ ผู้แพ้ต้องตอบคำถามผู้ชนะมาหนึ่งข้อ จะพูดปดไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยแปลกใหม่
เดิมพันแบบนี้ก็มีด้วย
ได้
ไม่เอาเงิน
นั่นน่ะดิ
เดิมพันก็เดิมพันสิ
ทำเพื่อ
เป็นไงบ้าง โอ้โหต่างคนต่างยาว
ยังไงยังไง
ออกแล้ว
ยังไง
665สูง
ดูสิ
แล้วของแม่นางล่ะ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เต่ายังหมุนติ้วอยู่เลย
หมุนไม่หยุดหมุนไม่หยุด
ลุ้น ลุ้น
เฮ้ย
ยังไง
จะหยุดกี่โมง
ออก6 2 ดอกแล้ว
จะหยุดกี่โมง
เลขหนึ่ง
อีกดอกคืออะไรต้อง6นะถึงจะชนะ
ฮะ
ว้าเจ้า
เอา
เอาไอ้บ้ามาจามอะไรตอนนี้
เอาโถเอ้
ขอโทษ
ออก4
ย
ด้วยต้องขอโทษจริงๆนะ
เลยโอ้โห เวรกรรม
สงสัยเมื่อกี้คนนินทาข้าขอโทษด้วย
แพ้พระเจ้า
เจ้า ชอบผู้ใดกัน
อุ้ยแม่นางต้องตอบเขาแล้วนะ
อุ๊ยตาย คำถามอะไรจ๊ะ
คำถามอะไรกันเนี่ย
แม่นางแค้เขาอ่ะ
คำถามอะไรกันเนี่ย
ชอบใครชอบใครอย่าบอกว่าชอบข้านะ
นี่คำถามสับปรังเคไรของท่านเปลี่ยนคำถาม
ข้าอยากถามอะไรก็ถามอย่างนั้นเจ้าแค่ตอบมาตามตรง ไม่ตอบก็นับว่าแพ้
เออใช่ต้องตอบแล้วล่ะ
ตอบก็ตอบสิ คนที่ข้าชอบ
ไม่น่าจะใช่ข้ามั้ง
ไม่ใช่หรอกเป็นข้าต่างหาก
คือคนที่ข้าอยากจะอยู่เคียงข้างไปช่วยชีวิต
โอ้โหตอบฉลาดมาก
เจ้าอยากอยู่เคียงข้างใครไปช่วยชีวิต
นี่เป็นคำถามข้อต่อไป
อ้าว
ชนะตานี้แล้วค่อยมาว่ากัน
ต้องชนะก่อนถึงจะถามได้
เอาเลยต่อเลยต่อเลย
เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ใครอย่าจามนะถ้าคัดจมูกก็อั้นไว้ก่อน
เฮ้ย
ออกมาแล้ว
ชนะ
6 5 5
แล้ว
ชนะแล้ว
แล้วของท่านละออกอะไร
ลุ้น
6 5 4โอ้โหแม่นางชนะ
ชนะแล้ว
ยินดีด้วย
มาเหนือ
แม่นางถามเลย
ตาข้าถามท่านแล้ว หากให้โอกาสท่านอีกครั้ง ท่านยังจะเลือกทางนี้หรือไม่
อ้าวถามแล้วตอบดิมัวนั่งทำหน้ารออยู่ได้โอ้ ตอบสักทีเร็ว
เลือก
เพราะอะไร
เพราะบนเส้นทางนี้ ข้าพบคนที่สำคัญมากคนหนึ่ง หากข้าเลือกอีกเส้นทาง ข้าอาจจะไม่ได้พบนาง